สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เชื่อว่าไม่ว่าใครนะคะก็คงจะเคยเห็น เคยได้ยิน หรือไม่ก็คงจะเคยใช้ Vasaline ผลิตภัณฑ์นะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มีมาอย่างยาวนานกว่า 150 ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการให้กำเนิด Vasaline นั้น ก็มาจากชายคนที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต ออกาตัส เซสโบรคนนี้ล่ะค่ะโดยในปีคริสตศักราชนะคะ 1859 ซึ่งเป็นยุคเริ่มต้นของการผลิตอุตสาหกรรมน้ำมันในสหรัฐอเมริกา ในตอนนั้นมีข่าวนะคะการค้นพบบ่อน้ำมันดิบขนาดใหญ่ในรัฐเพนซิลเวเนีย เซธโบรนะคะซึ่งเป็นนักเคมีแห่งเมืองบรุกลินในขณะนั้น เขาได้เดินทางไปสำรวจยังบ่อน้ำมันดังกล่าว เพื่อหวังจะเข้าไปทำธุรกิจค้าน้ำมันปิโตรเลียม เพราะในยุคนั้นนะคะเรียกได้ว่ากำลังเฟื่องฟูเลยทีเดียวล่ะค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เซธโบรมองการไกลยิ่งกว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ปิโตรเลียมเท่านั้นนะคะ แต่กลับเป็นสารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเหนียวข้นที่ติดอยู่ที่สว่านขุดเจาะ ซึ่งในตอนแรกนะคะมันคือตัวปัญหาที่เป็นเหตุให้คนงานนั้นต้องพักงานบ่อยขึ้น เพื่อที่จะทำความสะอาดสารเหนียวข้นที่ชอบติดอยู่ที่เครื่องขุดเจาะอยู่เป็นประจำ แถมเขานะคะยังสังเกตเห็นคนงานนั้นมักจะนำเอาสารเหนียวเหล่านี้มาป้ายที่ผิวหนัง เพราะพวกเขานะคะบอกว่ามันช่วยทำให้แผลนั้นหายไว แถมยังปกป้องผิวหนังที่ไหม้ได้อีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นนะคะสารชนิดนี้ถูกเรียกกันว่า rot wax และนี่ล่ะค่ะจึงทำให้เซธโบรนะคะเกิดความสงสัยในตัวของเจ้า rot wax และก็ได้เก็บตัวอย่างใส่กระปุกและนำไปทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง จนกระทั่งหลายเดือนผ่านไป เขานะคะพยายามที่จะสกัดเจ้า rot wax เพื่อหาองค์ประกอบของสาร แล้วก็ได้มานะคะ ซึ่งสารใสเนียนไม่มีทั้งสีและก็กลิ่น โดยในตอนนั้นเซธโบรนะคะตั้งชื่อให้กับมันว่าปิโตรเลียมเจลลี่หรือวุ้นปิโตรเลียมนั่นเองนะคะ ซึ่งในตอนหลังนะคะเขาก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับของเหลวอย่างปิโตรเลียมเจลลี่ว่า Vasaline และได้นำผลิตภัณฑ์ชิ้นโบแดงของเขามาเผยแพร่กับผู้คนได้รู้จักและได้ทำการแจกจ่ายนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่นำไปทดลองใช้ทาแผล
Okay.
แต่บางคนก็ได้ลองไปใช้กับคราบเปื้อนบนเสื้อผ้า บ้างก็นำไปใช้นะคะกระจัดคราบด่างเครื่องไม้ และถือว่าได้ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ เพราะสรรพคุณที่ดีจนต้องบอกต่อของมันนั่นเอง จึงทำให้ Vasaline กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยม และก็ได้กระจายขยายขอบเขตกว้างขวางไปทั่วโลก ไม่เว้นนะคะ แม้แต่นายพลโรเบิร์ตแพรรี่ผู้ซึ่งเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือสำเร็จเป็นคนแรกก็ยังพก Vasaline ติดตัวไปด้วยเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่า Vasaline เนี่ยช่วยปกป้องผิวจากความหนาวเย็น เพราะมันไม่แข็งตัวแม้จะอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดก็ตามนะคะ ด้วยคุณสมบัตินะคะของปิโตรเลียมเจลที่สามารถรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันนะคะจึงนิยมนำมาเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางหลากหลายชนิด หรือเป็นส่วนผสมของยาหม่อง ใช้เคลือบเสื้อผ้า และนำมาใช้นะคะทำเทียนไขได้อีกด้วยล่ะค่ะและนอกจากนี้ Vasaline นะคะยังสามารถใช้ในการเคลือบขั้วแบตเตอรี่รถยนต์ เพื่อป้องกันการสึกกร่อนได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นมาตรฐานในวงการอุตสาหกรรม แค่นั้นยังไม่พอนะคะ นักว่ายน้ำระยะไกลก็มักจะทาวาสลีน รวมถึงนักเล่นสกีก็ยังใช้ Vasaline ทาบนใบหน้า นักเบสบอลนะคะก็นำมาทาถุงมือ เพื่อให้หนังนั้นนุ่มอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งนี้เมื่อเซธโบรนะคะอายุ 50 กว่าปี เขาได้ป่วยนะคะเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และมีอาการเจ็บที่บริเวณหน้าอกและสีข้าง ซึ่งเขานะคะกำชับกับพยาบาลว่าให้ช่วยถูนวดตัวเขาด้วย Vasaline เป็นประจำ ซึ่งนี่แหละค่ะทำให้เขามักจะพูดเล่นกับใครต่อใครอยู่เสมอว่าที่เขารอดพ้นจากมือของมัจจุราชมาได้อีกกว่า 40 ปีนั้น นั่นก็เป็นเพราะ Vasaline ของเขานั่นเองนะคะ ทั้งนี้เพราะสรรพคุณนะคะที่อวดอ้างต่างๆ นานาเหล่านี้เอง จึงทำให้ชาวเน็ตสงสัยและตั้งคำถามเกี่ยวกับเจ้า Vasaline ขึ้นมามากมาย ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ใช้ Vasaline ทาหน้าก่อนนอนได้ไหมคำตอบที่พบส่วนใหญ่นะคะ ก็คือสามารถใช้ทาบางๆก่อนนอนได้ และได้ผลดีอีกด้วยนะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งกร้าน แต่สำหรับคนที่ผิวมันนั้นไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะเพราะอาจจะทำให้ไปเพิ่มความเหนียวเหนอะหนะและอาจจะทำให้เกิดสิวอุดตันเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะคะ และอย่างคำถามนะคะที่ว่า Vasaline ทาตัวได้ไหมคำตอบส่วนใหญ่นะคะ ก็คือแนะนำให้ทาเฉพาะจุด อย่างเช่นข้อศอก หัวเข่า ตาตุ่ม จากนั้นนะคะ ก็ทาตามด้วยโลชั่นปกติ ก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครผิวแห้งกร้าน ก็สามารถนำ Vasaline มาทาบางๆให้ทั่วตัวได้ค่ะ แต่ก็ต้องบางจริงๆนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้ผิวเหนอะหนะได้อีกเช่นกันนะคะ และกับคำถามที่ว่า Vasaline สามารถทาใต้ตาได้ไหมคำตอบนะคะก็คือได้ค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะนำ Vasaline นั้นมาทาบริเวณผิวหนังรอบดวงตา เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ซึ่งบางก็ว่าช่วยลดการเกิดของริ้วรอยได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้บางคนใช้แล้วก็ไม่ได้ผล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าลางเนื้อชอบลางยา ทั้งนี้นะคะเซธโบรเองมักจะกล่าวอ้างสรรพคุณของ Vasaline ของเขาอีกว่า การที่เขามีอายุยืนยาวมากกว่า 96 ปีได้นั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขานะคะกิน Vasaline เป็นประจำวันละ 1 ช้อนชา ทั้งนี้ Vasaline นะคะก็ได้ถูกจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1872 โดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Vasaline และก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้รับความนิยมและแพร่หลายไปทั่วโลกจากวันนั้นจนถึงวันนี้ นับได้ว่ายาวนานกว่า 150 ปีมาแล้วนะคะ และจะยังคงอยู่อย่างนี้ไปอีกนานเลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยนำ Vasaline มาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่าลืมเล่าเคล็ดลับบอกต่อๆกันบ้างนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ